วันนี้วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหาสองห้าหกสาม ไปไหนกันจ๊ะสามี
ไปบ้านสวน
ไปบ้านสวนเราจะไปบ้านสวนกันนะ
ต่อท่อน้ำประปา
เออ
คอยรดน้ำ
เป็นคลิปแรกนะเราจะถ่ายไว้ดู ถ่ายไว้ดูความทรงจำของเรา เดี๋ยวเราไปบ้านสวนกันเนาะ ยังไม่ยังไม่ได้ ย้ายอยู่ แต่สร้างไว้แล้วนะคะ กะว่าจะได้อยู่ประมาณปีใหม่อะนะ ระยะทางไปก็ นะคะ ห่อห่อข้าวไปกินได้นะ โหของเต็มรถเลย ไปแล้ว
ระเบียงเต็มรถเลย
เสบียงเต็มรถนะ
กลัวอด
อืม นี่นะคะจะสังเกตได้ ทางเป็นสี่เลนอยู่เลย
ทำทางใหม่
เออทำทาง ยังไม่เสร็จดีนะ
โอเคยัง
ทำทางเป็นสี่เลน
แล้ว เดี๋ยวก็ลอยแล้วทีนี้
เออเริ่มเทยางมาตอยนะ
เดี๋ยวไปครึ่งแล้ว
ทางไปบ้านเรา ปีนี้ปีนี้โควิดเล่นหนักเลยเนาะ
มีทางแย่
ปีนี้โควิดเออ ปีหกสามนะ ตอนนี้นะคะหนึ่งสิงหาหกสามเนี่ย คือการระบาดหนักมากนะตอนเนี้ยอยากให้ผ่านพ้น ช่วงนี้ไปได้เร็วๆนะคะ ทีนี้โควิด เล่น เล่นงานเยอะเลยประเทศไทยนะ จารึกไว้คนตายก็เยอะคนติดก็เยอะนะ นี่นะรถกำลังทำทาง จะสังเกตได้ในช่าง ใส่ แมส นะทุกคนต้องใส่แมสนะ วิวข้างทางไหม ข้างทางสวย อาจจะเป็นปลูกกับพวกข้าวโพดใช่ไหม อืม ข้าวโพด ใกล้ถึงแล้ว ห่างจากห่างจากวงเวียนโคกตูมแค่สี่กิโลนะ เรามาได้ซื้อที่ตรงนี้ไว้ ติดกับบ้านดินมดแดง ไอเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าทางเข้าบ้านเราแล้ว ทางเข้าบ้านเราปุ๊บเลี้ยวเลย นะฮะ มีประตูอยู่ด้วยเด้อ เดี๋ยวจะลงไปเปิดประตูก่อนนะ ต่อเปิดประตูแล้วเข้าไปวันนี้ฝนตกเอ้ยไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวาน เมื่อวานฝนตก อืม แต่จะเห็นบ้านสวนของเราแล้วนะคะ วิวสวยนะบ้านสวน บ้านสวนเราอะ นี่ก็จะผ่านบ้าน ผ่านบ้านเมียฝรั่งนะ แล้วก็จะ เข้าไปสู่บ้านเรา ก็จะเป็นป่านิดนึง <laughs> ไม่นิดอะป่าเยอะติดเขาเลยอะ ระวังนะจ๊ะ โอ้โห ทางก็ยังไม่ค่อยจะดีเนาะ ก็ต้องทำใจหน่อย นี่บ้าน บ้านเรา เห็นไหมยังไม่เสร็จดีนะบ้านเราอ่ะเดี๋ยวพาเดินชม เปิดออกมา อันนี้หลังบ้าน นี่แทงน้ำนี่ ทำไว้ หลังบ้านนะ เดี๋ยวพาเดินชมนะ บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านหลังแรก ของเรา นี่ บ้านหลังแรกพื้นที่หนึ่งไร่ นะ พื้นที่หนึ่งไร่ ก็ปลูกดอกไม้ปลูก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราปลูกอะไรไปบ้างนะเราปลูก ต้นไม้ไว้เยอะอยู่ เห็นไหมบ้านเราหลังแรกในชีวิตนะเป็นความภาคภูมิใจนะคะ นี่ มีดาดฟ้าด้วย เราจะทำดาดฟ้าไว้นั่งชมวิวนะ ฟ้าของเราก็ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวถ่ายไปดูว่า ถึงไหน จะให้ดูเสบียงของเรา เสบียงเยอะแยะขนมขนม <laughs> เข้าไปดูในบ้าน ว่าในบ้านเป็นยังไง ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะเป็นบ้านหลังเล็กๆของเราไม่มีอะไรมาก นี่นะเปิดแล้ว เปิดบ้านมา นี่ ห้องนะ เดี๋ยวไปเปิด ไฟก่อน โอเค นี่ ห้องน้ำนะ ให้ดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ห้องน้ำเรา ยังไม่เสร็จดีนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมา ได้ทำความสะอาดเลย <laughs> ยังไม่ได้ย้ายเขาอยู่ เนี่ย ห้องนอน อย่างนี้ ไปดูฝรั่ง โอ้จะรอดหรือเปล่าโดนโดนพายุเมื่อคืน โดน ฝนตกนะเมื่อคืนเนี้ยต้นฝรั่งเราโอ้โหลูก มันดกลูกเยอะจัดเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยลูกเยอะจัดกิ่งหักหมดเลยเนาะ เธอดู โอ้โห
ดูดิเต็มไปหมดเลย
ลูกมันเยอะไงเนี่ยไม่ได้เอาลูกมันออกเห็นไหม ดกมากอะ่ะ ดกจนกิ่งหักอะ่ะ มันจะตายไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิไม่แน่ใจ
ตายหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยทำไงแก้ไขมันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันต้องตัดไม้กระถิ่นมาแล้วทำไม้เขายาวลูกแล้ว
อืม เราปลูกเราปลูกของกินไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าหญ้าท่วมแล้ว
อยู่ในตะกร้านะ
มีกล้วยนะ นี่ตะลิงปิงตะลิงปิงปีนี้เพิ่งปลูก หวังว่าอีกสองปีจะได้กินเขานะ ไปแล้ว ลูกก็ยังเหลือเยอะ แบกกลับไปเผื่อจะได้กิน <laughs> เป็นฝรั่งพันธุ์หงกินปลาล่าเด้อ เนี่ยมี มีลูกค้าใจดีเอามาให้เนาะต้นหนึ่ง เราก็เลยปลูก ปลูกแล้วก็ลองชิม เอ่อลูกมันอร่อยมากเลย รสชาติดีอะ รสชาติดีมากแต่ว่า มันดกเกินไปอะเราเราด้วยความเราไม่เคยปลูกนะเราเสียดายด้วย เราก็เลยไม่ตัดลูกมันทิ้ง
ว่าตอน
เราก็เป็นเกษตรกรตัวยงด้วย <laughs> เดี๋ยวเด็ดเอาลูกออกให้หมดก่อน เดี๋ยวจะได้ดูว่ามันลูกมันยังไง แต่รสชาติมันอร่อยเนาะเธอเนาะ
อร่อยมาก หวานกรอบ
หวานกรอบแล้วข้างในมันเป็นสีแดง
ไส้แดง
เออข้างในมันเป็นไส้แดงอะ หวานกรอบอร่อย แต่ว่ามันดกเกินไปไงมันก็เลยกิ่งหักแล้วโดนพายุเมื่อคืนนี้ด้วย เนี่ยฝนมันตก อืม
ต้องหาไม้ค้ำดี
ใช่
ได้ตอนโตอยู่เลย อร่อยนะเนี่ย โอ้โห
อุตส่าห์ประคบประงม
กินไม่ได้
<laughs> ประคบประงมอย่างหนักอะ แต่ดันแบบกิ่งหักไปเลยแต่มันมีหลายลูกอยู่ที่กินได้อะ ไม่ได้คิดว่าต้องทิ้งหมด ดกเกิน อืมดูดิสองกิ่งอะ สองกิ่งอะยังเยอะอะ
เนี่ยต้น
ให้ดูแมลงก็มากินเด้อ นี่
เลือกลูกที่มันกินได้
นี่แค่สองสองกิ่งนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกเอาลูกที่ว่า กินได้
เรียบร้อยเลย
อืม
โอ้
เสียดายจริงๆเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวมันก็แตก ดูเสบียงเราบ้าง เอาเสบียงมากินนี่ข้าวผัด เอาข้าวผัดมากินนะ ผัดข้าวมากิน ข้าวผัดไข่ <laughs> แล้วเราก็เอาเนื้อมาย่างด้วยเด้อ นี่เนื้อย่าง น้ำจงน้ำจิ้มเอามาหมดแล้ว เดี๋ยวย่างเนื้อกัน เธอจะทำอะไรวันเนี้ย ต่อท่อประปาเข้าสวนใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะต่อต่อท่อประปาเข้าสวนไปนู่นจะได้เวลารดน้ำจะได้ง่ายๆหน่อย ก็ต่อตรงไว้ก่อนเลยอันดับแรก ดูนะสองพ่อลูกช่วยกันต่อ ช่วยกันต่อท่อ สองพ่อลูกช่วยกันต่อท่อน้ำ นี่เมนูของเราวันนี้ เสือร้องไห้ ไหมน่ากิน ว้ายอด กำลังย่างเสือร้องไห้เด้อ อืมไง ไง น้ำลายไหล นี่เป็นผักที่เราเพาะไว้อะนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมเตรียมปลูก ก็เป็นผักพื้นบ้านธรรมดา อันนี้ต้นกระชายต้นกระชายขาว เตรียมปลูกกัน พอต่อท่อมา แบบนี้นะคะหญ้าอาจจะรกหน่อย <laughs> อันนี้มะเขือพวงนะคะคานะคะ พาเดินเลาะชมรอบๆเลยที่เราปลูกไว้นะคะ มะกรูด มะกรูดไม่รู้ว่าจะรอดไหม <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ดูเผื่อมันรอดนะ เห็นไหม หนอนกินมันหมดเลยใบ อืม นี่นะคะต่อท่อมา นี่มะเขือพวงอีกหนึ่งต้นนะ อ่า เอ๊ะ อะไรนั่นน่ะ <laughs> กะเพรานะคะ กะเพราแดง เอาไว้กินนะ พริกนะคะ กล้วยนะ นี่เดินต่อไปก็จะเจอมะนาวนะคะ มะนาว มะนาวก็สองต้น เห็นไหมต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง นี่มะนาว เห็นต้นใหญ่ๆต้นนี้ปลูกเองนะ เขาเรียกว่าถั่วมะแฮะนะคะ ถั่วมะแฮะหรือถั่วปีนะ ต้นใหญ่มาก ยังไม่ได้กินลูกเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้กินลูกตอนไหนนะ <laughs> นี่มาเดิน ก็เดินตามทางท่อที่เรามาต่อวันนี้นะคะ ข่าต้นหนึ่ง ต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นอันนี้คะน้าชัยยานะคะ หรือคะน้าเม็กซิโกนะ ปลูกเอง ตัดกิ่งเสียบก็ขึ้นแล้วนะ เดินต่อไปอีก เดินต่อไปอีกก็เป็น อันนี้เชียงดาค่ะ ผักเชียงดา เดินต่อไปอีกก็จะเป็น อันนี้ต้นทูนนะ ต้นทูน เราปลูกไว้ เดินต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเรื่อยๆว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้มีอะไรบ้างนะ พื้นที่แค่หนึ่งไร่ค่ะ แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจนะ ไร่หนึ่งของเรา <laughs> วันนี้นะคะ ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีอะไรอัป อัปเดตนะคะ อาจจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆ อาจจะเป็นเมนูนะคะ ว่าเย็นนี้จะกินอะไรนะ จะถ่ายไว้ดูค่ะ ว่า ความคืบหน้าของเราเป็นยังไงบ้างนะ เห็นไหมคะ มันมีเพื่อนบ้านนะ มีเพื่อนบ้านอยู่หลังนึงเห็นไหมข้างหลัง ติดเขาเลยนะ โอ้ย อากาศดีนะ ไปก่อน สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปหน้า นะจ๊ะ <laughs>